เด็กชายเกรียงศักดิ์สุวรรณเลิศ
เด็กหญิงเกรียงศักดิ์สุวรรณเลิศ
เด็กชายเกรียงศักดิ์สุวรรณเลิศ เด็กชายเกรียงศักดิ์สุวรรณเลิศ เด็กชายเกรียงศักดิ์สุวรรณเลิศ
พูดไม่ออก
มาหรือไม่มา
มา
มาอะไร
มาจ้ะ
มาอะไร
มาจ้ะ
มา
มาจ้ะ
มา
มาจ้ะ
เด็กชายเกรียงศักดิ์สุวรรณเลิศ
เด็กหญิงเกรียงศักดิ์สุวรรณเลิศมาจ้ะ
Boy Boy แปลว่า
ผู้ชาย
Boy แปลว่าผู้ชาย
ใช่ บอกว่าผู้ชายจ้ะ
แล้วตอนนี้คือ
บอยเป็นผู้ชาย
ใช่ บอยเป็นผู้ชาย
แต่น้องบอย เป็นอะไรก็ได้ตามใจน้องบอย
แล้วบอยเป็นอะไร
บอยเป็นผู้ชายบอยต้องเป็นผู้ชาย
ใช่บอยใช่ชื่อบอยเป็นผู้ชาย เออ แล้ว
ชื่อนั้นน้องบอยไม่อยากจะนึกเลย
แล้วบอยชื่ออะไร
ตอนเก่าน้องบอยก็เคยชื่อนั้นแต่ว่าน้องบอยไม่อยากเอาแล้ว
แล้วชื่ออะไรอะตอนเก่าอะ
ไม่ ทายสิ ทายสิ
ชื่ออะไรนะ
เกิร์ลเคยบอกแล้ว ทายเลย
อะไรไม่เคยของฉันจ้ะ
น้องบอย ไม่ใช่ชื่อนี้
แล้วชื่อไหน
เชอรี่
ชื่อสตรอเบอรี่
ชื่ออะไรน้องกิฟเชอรี่น้องวาย